นี่ไงรางไหม อันนี้อันนี้ออกไปแล้ว
คนละพันยัง
อ๋อยังเหรอ
คนละสี
อ๋อคนละสีกันเหรอ
ใช่พันขาวพันเหลือง
อ๋อ
แล้วอย่างนั้นไปย้อมสี
อันนี้ตอนเลี้ยงใช่ไหม
จ้ะตอนนี้ตอนเลี้ยงนี่กำลังอยู่ในรังอยู่
อืม นี่ยังไม่ออก
ย้อมสีไหม
ยัง ไม่ต้องมีสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติ
จ้ะถ้าอยากนั่งเอาไปฟอกเขาก็เปลี่ยนสี
อ๋อคนละพันกัน นี่ดักแด้กินประจำไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้กินประจำ นี่อ๋อเป็นไหมนี่
มันไม่มีของเล่นเลยนะเนี่ย
ไข่ไหม
สิบถึงสิบสองวัน
ไหมวัยอ่อน นี่แล้วเป็นหนอนนี่แล้วไปอยู่ในรังนู่น แล้วเอาไปต้มแล้วก็มาสาวไหม นี่นี่ไงต้นต้นหม่อนที่บ้านก็มี <laughs> ฉายวันนี้ที่นี่เท่านั้น <laughs> นี่ อุ๊ย นี่ ปักธงชัยตลาดจิม หมู่บ้านอีสานทุ่งดอกทานตะวันฟักทองยักษ์ เฮ้ยรถเข้ามานี่ป่ะเนี่ย เข้ามา หมู่บ้านอีสาน